สวัสดีค่ะ มาพบกันกับช่องพลายเมษาแม่พลอยนะคะ ดูค่ะ เด็กน้อยเมษานอนหลับนะคะ ดูนะคะ เออ นอนไป นอนจ้ะนอนต่อ ดู
สะดุ้งสะดุ้ง
ดูตกใจอะไร อ่ะ ลุกไม่ขึ้น ลุกขึ้น นอนเลย นอนอยู่นั่นแหละ ไม่ต้องลุกมาหรอก
ไปกอดขาพี่พลอยนะ กางขา เดี๋ยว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  เดี๋ยว
ดูนะคะ ทำไม นอนเล่น นอนเล่นอยู่นั่นแหละ
แค่นอนจริงเป็นคนตรงไหนเขางงแงเลยเห็นไหม
<laughs> งงแงน นอนเล่นอยู่นั่นแหละ ไม่ต้องลุกมาหรอก
จะปลุกผมทำไมล่ะคะ
หนักพุงหรือเปล่า <laughs> ลุกกว่าจะได้ ดูค่ะ เราก็อยู่นอกคอกแล้วนะคะตอนนี้ เพราะน้องแรงเยอะมาก ไม่กล้าสู้นะคะ อาจจะกระดูกหักก็ได้
เออ ดึงแรงมากค่ะ เอ้ย แหม การเลิก กลัวโดนตีเหรอ
<laughs> พี่ไปปลุกผมทำไม
ถามก่อนนั่นไม่ต้องมาถามพี่
ยาว
มันชอบจริงๆเลย
เด็กน้อยเมษา เมื่อวานไปเที่ยวสนุกไหม ฮะ เมษาครับ เมื่อวานไปเที่ยวอ่ะ มีเพื่อนอย่างเยอะเลย เมษาตื่นเต้นเมื่อวาน ดึง ดึง
ไอ้อ้วน
ดูนะคะ
อย่าดึงแต่ผมพี่
<laughs>
อะไร
ถ้าเกิด FC ท่านใดสนใจตะกรุดน้องเมษาหรือว่าลงน้องเมษานะคะ ติดต่อได้ที่แม่สาวนะคะ
มาอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ
ใช่แล้วค่ะ มาอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ ดึง กอดไว้ กอดไว้ ดึง
จะเอาเข้าจากปากอย่างเดียว ดูขาดูขา
ดูค่ะ ดูดื้อมาก เมษาครับ หันหนีพี่ไปไหน ฮะ พี่มาทางนี้หันหนีพี่ไปทางนู้น
เจ้า
อ่ะ
ขนแทง
<laughs> ขนน้องยังหนาอยู่เลย
แทงทะลุเสื้อเลย
ขนหนาด้วย เยอะด้วย
แทงทะลุเสื้อเลย โอ้ยขาเนี่ยฮะขาเนี่ยฮะ
<laughs> นอน เอานอน นอนลงไป นอนเร็ว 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 นอนเร็วครับ เมษานอนเร็ว
เออ มันเปียกหมดแล้ว
นอน นอน นอน
ไป
ดูค่ะ
ไม่ทราบ น้องแม่วิน
เมษาครับ วันนี้พี่จะไปปลูกหญ้านะ ปลูกหญ้าไว้ให้เมษากิน ดู
มันเขี้ยวนะ
น้องพึ่ง น้อง3 เดือน 18 วัน นะคะ ดูค่ะ3 เดือนแล้วนะคะเนี่ย <laughs> ดูมือเขา อ้อนพี่แป้ง
มันเปื้อนนะเมษา อะไร
ดูค่ะ
อะไร ไม่เข้าไปเล่นหรอกเข้าไปเล่นแล้วเมษาได้แหละโทษ
อ้อนพี่แป้ง ให้พี่แป้งเข้ามาเล่นกับผมหน่อย งอนแล้วหนุนไปแล้วอุ้ยเขางอนแล้ว
เออ
ไม่สางงอนแล้ว <laughs> มานี่ก่อน
หางใครเนี่ยมันทำไมตีแรงจังเลย หางเมษาเหรอ
ค่ะเดี๋ยวน้องโปจะ ดูหนัง น้องเมษา
ดูหางค่ะไม่ใช่หนัง
หางนะคะ นะ
หาง
หางคันหาง น้องบอลเรียกผิด ขอโทษด้วยนะคะ
หนัง
ขออภัยค่ะ นี่
อะไรครับ
หางน้องเมษานะคะ
อะไรครับ
สวยมากเลย
โอ้
มันกินได้ไหม
เมษาถ้าหนูมีบันขาพี่มันจะ เมษา เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะนะ
ขี้เล่นจริงๆเลยอ้าวเหยียบ
ยับ แรงเยอะนะ ทำไม เล็บน้องเป็นสีดำอ่ะ
ก็เป็นสีอย่างนี้แหละ
ตัวก็สีขาว
อ้า
สีขาวนะไม่สีขาวเลยแต่นี่มันสีดำ
เสียวไหม
ไม่เสียวค่ะ
<laughs> น้องกดหรือเปล่า
ใช่น้องกด เนี่ยน้องใช้มันกด
ก็เลยเจ็บ
มันเที่ยวไม่ช้าแล้วนะมันเที่ยวนะ อะไรก็อยากตรงนะ มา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  มานี่นะ เมษาน้องเมวินน้องเมษา น้องเมษา
น้องเมษา
กำลังหัน
เด็กชายเนวิน
น้องเมษากำลังหันแล้วแล้วแล้ว
เด็กชายเนวินมานี่เร็วครับ เร็วครับ
น้องเมษา
สนุกไหมคะพี่แป้ง
ค่ะ
สนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
เมษาครับ เมษาครับ เดินค่ะ
ไม่เหรอ มาหาพี่เร็ว
หาพี่แป้งแล้ว
เมษาครับ
หรือว่าน้องหิวนม หิวนมก็กินนะ
เมษาครับเมษามานี่เร็ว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 
มานี่แล้ว
มานี่เร็ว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  เมษาครับเร็ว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 
มาแล้ว
ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกิ๊งกิ๊งด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้น้องเมษาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
ดูหนุ่มน้อย
ไปนู่นแหละ
ไปนู่นแล้ว ทำอะไรคนเดียว